ครับ สวัสดีครับ ก็จากการที่ได้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Audit ก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พี พี หรือว่า อาร์ เอช ไอ วี ที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้อง ดำเนินการ ก็คือการปิดสิทธิ์เมื่อสิ้นสุดการรับบริการนะครับ กับ เรียนให้ทุกท่านทราบว่าอ่าณตอนนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ อ่าหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เขตหนึ่งเชียงใหม่ของเรานะครับอ่าได้เข้าร่วมโครงการ อ่าบัตรประชาชนใบเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าการ Authen แบบเดิมนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นการยืนยันตนเมื่อสิ้นสุดการรับบริการนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดจะบรรยายใน สไลด์ถัดไปนะครับ ก็ ผมขออนุญาตสรุปนะครับ วิธีการ ยืนยันตน เมื่อสิ้นสุดการรับบริการหรือว่าเรียกสั้นๆว่าปิดสิทธิ์นะครับ ก็ สำหรับหน่วยนวัตกรรมนะครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับหน่วยนวัตกรรมนะครับ ผม ขออนุญาตนำเสนอในสองส่วนนะครับ ก็คือ การปิดสิทธิ์ โดยวิธีการ Authen แบบเดิมนะครับ สำหรับหน่วยนวัตกรรมที่บันทึกผ่าน เค ที บี หรือว่า เอ เมด นะครับ ในตัวโปรแกรมก็มี การ Authen อยู่แล้วนะครับ ก็ท่านอาจจะไม่ต้องใช้วิธีการ Authen ในใน เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะ Authen โดย เค ที บี หรือว่า เอ เมด ได้เลยนะครับ ถ้าไม่สามารถ Authen ในส่วนของ เค ที บี หรือ เอ เมด นะครับ ทางสปสช.ก็แนะนำอีกอีกช่องทางหนึ่งก็คือ New Authen นะครับ แต่ถ้าท่านเลือกวิธีการ Authen ไม่ว่าจะมาจากช่องทางใดๆก็ตามนะครับ เนื่องจากตามที่ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าเรา เข้าร่วมโครงการไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น การ Authen แบบเดิมจะไม่สามารถที่จะนับได้ว่าเป็นการปิดสิทธิ์นะครับ ท่านจะต้องส่งข้อมูลภายในวันด้วยนะครับ ถึงจะเป็นการปิดสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้น ในการปิดสิทธิ์ก็ สามารถที่จะใช้วิธีการ Authen แบบเดิมนะครับ บวกด้วยนะครับ บวกด้วยเน้นขออนุญาตบวกเน้นนะครับ บวกด้วยท่านต้องส่งข้อมูลภายในวันนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับประกาศยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น ภายในวันในที่นี้ก็คือภายในเที่ยงคืนของวันนั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ปิดสิทธิ์วิธีการหนึ่งนะครับ ก็คือ Authen บวกด้วยส่งข้อมูลภายในวันนะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ท่านสามารถที่จะดำเนินการปิดสิทธิ์ได้นะครับ ก็คือปิดสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของ New Authen นะครับ มันจะมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งในการปิดสิทธิ์นะครับ ก็ถ้าท่านถ้าท่านใช้ New Authen ในการปิดสิทธิ์นะครับ เน้นนะครับใช้ผ่าน New Authen ในการปิดสิทธิ์ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดผมจะบรรยายในสไลด์ถัดไปนะครับ ถ้าเป็นการปิดสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องส่งภายในวันนะครับ ก็ขอแนะนำสองวิธีสำหรับหน่วยนวัตกรรมนะครับ ส่วนวิธีการอื่นๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเป็นอันที่สองก็จะเป็นผ่าน เอฟ ดี เอช ก็จะเป็นหน่วยบริการสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็อื่นๆก็จะเป็น อี ดี ซี ผ่าน คีออส ผ่าน อ่า เอช ไอ เอส ผ่าน Smart Card นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเสียเป็นส่วนใหญ่ ก็อาจจะไม่ค่อยมีในส่วนของหน่วยนวัตกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นที่หน่วยนวัตกรรมคุ้นเคยก็จะเป็น เค ที บี เอ เมด New Authen อันนี้ก็นำเสนอในส่วนของแบบเดิมที่ท่านเคยคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็คือการ Authen นะครับ ในการ Authen ก็หน่วยบริการก็ก็จะคุ้นเคยกันเมื่อผู้ป่วยมารับบริการก็จะต้อง Authen ก่อนนะครับ แล้วถึงจะให้ผู้ป่วยเข้ารับบริการนะครับสำหรับการปิดสิทธิ์นะครับ ปิดสิทธิ์จะแตกต่างจาก New Authen ตรงที่ว่าท่านสามารถที่จะให้ผู้ป่วยเข้าไปรับบริการตามจุดต่างๆก่อนนะครับ และถึงดำเนินการปิดสิทธิ์นะครับ เมื่อสิ้นสุดการรับบริการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรที่แตกต่างกันระหว่าง Authen แบบเดิมกับปิดสิทธิ์นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปิดสิทธิ์ทั้งหกวิธีตามที่ผมได้บรรยายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ขออนุญาตผ่านไปเร็วๆเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าหน่วยนวัตกรรมนะครับ ท่านสามารถที่จะส่งข้อมูลผ่าน เอ เมด เค ที บี หรือว่าส่งตรงโดยวิธีการบันทึกผ่าน e-claim นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะต้องมีข้อมูลสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการปิดสิทธิ์นะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการส่งเบิกชดเชยไม่ว่าจะผ่านโปรแกรมอะไรก็ตามนะครับ ท่านจะต้องส่งข้อมูลทั้งสองส่วนนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการเบิกจ่ายแล้วก็ตรวจสอบการจ่ายตามที่คุณทิชกรได้อธิบายไปนะครับ เมื่อผ่านทั้งหมดทุกขั้นตอนนะครับ ก็สปสช.ก็จะประมวลผลจ่ายเงินให้ท่านนะครับ ตามที่บอกไปนะครับก็คือในส่วนของ เอ เมด กับ เค ที บี ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าทางหน่วยนวัตกรรมก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวที่เป็นของสปสช.นะครับ ก็คือเพิ่มเติมจาก เอ เมด กับ เค ที บี ถ้าท่านบันทึกผ่าน e-claim นะครับ ไม่ได้บันทึกผ่าน เอ เมด หรือว่า เค ที บี ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาดำเนินการปิดสิทธิ์ผ่านทางช่องทางของเว็บ New Authen นะครับ ก็ในส่วนของเว็บ New Authen นะครับ ในส่วนของขอ Username Password ท่านก็สามารถดำเนินการเพิ่มสิทธิ์ ได้นะครับ ตามที่คุณคุณทราบได้ชี้แจงไปนะครับ เมื่อท่านมี username password เข้าใช้งานแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ New Authen จะมีสองส่วนนะครับ ก็คือข้างบนจะเป็นเรื่องของการ Authen แบบเดิมนะครับ ถ้าถ้าท่านท่านใช้เมนูเดิมเมนูข้างบนนะครับ ท่านจะต้องบวกด้วยส่งข้อมูลภายในวันนะครับ เพราะว่าถือเป็นการ Authen นะครับ ดังนั้นถ้า Authen อย่างเดียวไม่ถือว่าเป็นการปิดสิทธิ์นะครับ ท่านจะต้องส่งข้อมูลภายในวันด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือข้างล่างนะครับ เป็นการตรวจสอบและยืนยันตนเมื่อสิ้นสุดการรับบริการหรือว่าการปิดสิทธิ์นะครับ ในส่วนข้างล่างนี้นะครับ ก็จะมีส่วนที่ท่านจะต้องบันทึกเพิ่มเติมจากข้างบนก็คือจะเพิ่มของข้อมูลค่าใช้จ่ายของวิสิตนั้นๆนะครับ เมื่อท่านบันทึกข้อมูลในเมนูข้างล่างเป็นเรื่องปิดสิทธิ์นะครับ ก็ในส่วนนี้ถ้าท่านได้ฟังเมื่อวันที่ สิบเก้า นะครับ ทางส่วนกลางก็ได้ชี้แจงไว้แล้วว่าถ้าท่านปิดสิทธิ์นะครับ ก็ไม่ไม่ได้บังคับว่าจะต้องส่งข้อมูลภายในวันนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ได้ทั้งสองสองส่วนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Authen บวกด้วยส่งข้อมูลภายในวัน หรือว่าจะเลือกช่องช่องทางปิดสิทธิ์นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เพิ่มเติมสำหรับหน่วยนวัตกรรมบางแห่งมีหลายหลายแห่งส่งมา ไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะมีโปรแกรมสำเร็จรูปซื้อโปรแกรมสำเร็จรูปมานะครับ ที่จะจำเป็นที่จะต้องอ่ามีการ config ตัวโทเค็นนะครับ ก็ท่านสามารถที่จะตรวจสอบโทเค็นได้นะครับว่าทางสปชดำเนินการออกโทเค็นให้ท่านแล้วหรือยังนะครับ ก็สำหรับโทเค็นสำหรับปิดสิทธิ์นะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นโทเค็นสำหรับ Mobile เอ พี ไอ อันนี้สำหรับปิดสิทธิ์นะครับ ส่วนข้างบนอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องนะครับ จะเป็น kiosk สำหรับโรงพยาบาลหรือว่าหรือว่ารพสตที่เป็นมี kiosk สำหรับ Authen นะครับ ก็ดังนั้นหน่วยนวัตกรรมนะครับ ท่านสามารถที่จะตรวจสอบโทเค็นของท่านได้นะครับ ก็ในเมนูข้างล่างนะครับ ก็คือโทเค็นสำหรับ Mobile เอ พี ไอ นะครับ อันนี้จะเป็นโทเค็นปิดสิทธิ์นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูล สิบสาม แฟ้มครับผม ส่วนคุณสมบัติในส่วนของเพิ่มเติมสำหรับ New Authen ก็คือสามารถที่จะ Authen หรือว่าปิดสิทธิ์โดยใช้บัตรของผู้รับรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง หรือว่า ผู้รับรองที่เป็นเจ้าหน้าที่แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นี้ก็อาจจะถูกตรวจสอบภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นเน้นนะครับว่ากรณีที่ผู้รับบริการไม่ได้นำบัตรประชาชน มาหรือว่าบัตรประชาชนอ่านไม่ได้นะครับก็ อ่านะขอความกรุณาให้เป็นผู้ผู้ปกผู้ปกครองหรือว่า ญาติที่พาผู้ป่วยมานะครับก็สามารถเสียบบัตรของผู้ ปกครองหรือว่าผู้รับรองแทนได้นะครับอันนี้จะเป็นเพิ่มเติมในส่วนของ New Authent นะครับสรุป ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก็วิธีการปิดสิทธิ์ก็มี หกวิธีนะครับ ก็สปช สำหรับหน่วยนวัตกรรมก็คงคงต้องมีการมีการบันทึกข้อมูล ในส่วนของทุกวิสิตที่จะเบิกจ่ายกับสปชนะครับก็ ในส่วนข้างล่างอาจตัวสื่อสีแดงอาจจะไม่ไม่ค่อย เกี่ยวข้องกับหน่วยนวัตกรรมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยเขาสามารถส่งข้อมูลที่อยู่เหมาจ่ายรายหัวของเขาได้นะครับอันนี้ก็สปชก็จะมีหมายเหตุไว้บอกว่าสามารถสปชจะประมวลผลเฉพาะบริการที่จะเบิกจากสปชส่วนหน่วยนวัตกรรมเข้าใจว่าทุกวิสิต ที่มาเข้ารับบริการก็จะเป็น ข้อมูลที่หน่วยนวัตกรรมบันทึกก็จะเป็น ทุกวิสิตอยู่แล้วนะครับก็ควรจะต้องมีการปิดสิทธิ์ทุกบริการที่ ที่เข้ามารับบริการก็เรื่องของการส่งเบิกนะครับก็หลายๆท่านก็พูดไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยนวัตกรรมก็จะมีหลายโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอ เค ดี บี อี เค เอ็ม นะครับหรือว่าอาจจะบางส่วนอาจจะมีการส่งโครงสร้างสิบสามแฟ้มนะครับก็สามารถส่งได้นะครับ ก็ของผมก็คงจะสั้นๆเพียงเท่านี้